ชุดแต่งงานต่างประเทศนะ ชุดแต่งงานที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขามีเป็นแบบ season เลยนะคะ เหมือนเหมือนแฟชั่นเสื้อผ้าทั่วไป ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมี สามถึงสี่ season เลยในการทำชุดแต่งงาน สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการตัดเย็บ ตอนนี้เรากำลังตัดเย็บชุดแต่งงานอยู่นะคะ ก็คือการเอาไซส์ของชุดแต่งงานเข้า จะเป็นเสื้อวินเทจนะคะ ชุดวินเทจเนี่ยจะเป็นความชอบซะส่วนใหญ่นะคะ ชุดวินเทจคืออาจจะเป็นชุดมือหนึ่งและมือสองก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าล็อตนั้นจะมาแบบไหนนะคะ ชุดแต่งงานที่เป็นวินเทจ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่เลยมีไหม ทำไมชุดวินเทจมือหนึ่งแต่สภาพดีมาก แล้วก็ไม่เคยใช้งาน ทำไมถึงมาที่ประเทศไทยนะคะ เรามาเล่าถึงประสบการณ์ของการชุดแต่งงานต่างประเทศนะ ชุดแต่งงานที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขามีเป็นแบบ season เลยนะคะ เหมือนเหมือนแฟชั่นเสื้อผ้าทั่วไป ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมี สามถึงสี่ season เลยในการทำชุดแต่งงาน พอทำชุดแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยในแต่ละ season มันเยอะ ชุดมันเยอะมาก ก็เลยเอาไปไว้ที่โกดัง ขายไม่หมดก็เอาไว้ที่โกดัง แต่ทีเนี้ยมันเยอะล้นโกดังแล้ว ก็เลยโละโกดังโดยเอาชุดแต่งงานทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยใส่ big bag แล้วก็ส่งมาที่ประเทศไทย กระสอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทถึง แปดพัน บาท มีประมาณ ห้าสิบ ชุดในหนึ่งกระสอบ big bag เรามาดูผลงานกันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะกำลังเอาไซส์เข้านะผ้าเป็นผ้าซาตินนะ แต่ไม่ใช่ silk satin ลักษณะของชุดเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกไม้ประมาณนี้เนี่ยลูกไม้ประมาณนี้นะคะ อายุชุดอยู่ที่ ยี่สิบ ปีอย่างต่ำ อย่างต่ำ ถ้าเราอยู่ในวงการชุดแต่งงานมานานเนี่ยเวลาที่เราเห็นตัวลูกไม้เนี่ยเราจะรู้ช่วงปีเลย เพราะว่าในแต่ละแต่ละเทรนแต่ละ season เนี่ยลูกไม้ไม่เหมือนกันจริงๆ ดูนะคะ อันนี้ลูกไม้ ยี่สิบ ปี เห็นไหมเลื่อมเนี่ยที่ใสๆเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองนิดนึง มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดจะแก้เนี่ยถ้าให้เราทำการเลาะแล้วก็เปลี่ยนเลื่อมเนี่ยก็ฝ่ามือแล้วใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเวลาซ่อมมุกพวกนี้ อันนี้เป็นผ้าซาตินนะคะ นี่เห็นไหมชุดวินเทจ ตัวนี้เอาอกกับเอวเข้านะคะ อกกับเอวเข้า เวลาที่ทำการแก้นะคะ แก้อกด้านข้างเนี่ยเราจะต้องเปิดลูกไม้ออกมาก่อน พอเปิดลูกไม้เสร็จเราเย็บตรงนี้ เย็บเสร็จแล้วก็เอาลูกไม้ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อ่า อันนี้เราควบคุมงานอยู่ฝากเย็บค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็นผ้าหางกระรอก ชุดนี้นะคะ อันนี้เนี่ยปกติเนี่ยสมัยก่อนเราเรียกผ้าหางกระรอกนะคะ เสร็จแล้วก็มีการปัก การปักพวกนี้ถ้าเกิดเป็นสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเนี่ยปักด้วยฝีมือคน แต่พอเป็นสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง ปักด้วยมือสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ปักด้วยเครื่อง นะมันก็จะเป็นด้ายนะแล้วก็เข้าซอง แล้วก็เย็บเป็นลายแต่ว่าการเย็บเป็นลายเมื่อก่อนเนี่ย เย็บมือเสร็จแล้วก็เป็นเย็บจากเข้าซอง ใช้คนเนี่ยวาดลายเป็นคนควบคุมจักรวาดลายสมัยใหม่เนี่ยเป็นจักรคอมพิวเตอร์ที่ ปักลงไปเลยไม่ต้องใช้คนควบคุมลายแล้ว เทคโนโลยีในชีวิตเราเปลี่ยนไปแบบไหนเทคโนโลยีการเย็บผ้าก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันมันไม่ได้อยู่แค่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ใช่สมัยใหม่นะเวลาที่เย็บผ้า พยายามสมัยใหม่เนี่ยเย็บผ้า เขาเป็นเลเซอร์ คือ เอาชุดเนี่ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์อยากได้ชุดแบบนี้คอมพิวเตอร์คำนวณการวาด pattern ออกมาให้ แล้วก็เพียงแค่เอาผ้าไปวางเอากระดาษไปปิด เสร็จแล้วใช้เครื่องเลเซอร์ยิงในการตัดเสื้อผ้าแล้ว แล้วเวลาที่ จะเย็บผ้าใช้คอมพิวเตอร์เย็บแล้ว คือคนไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแค่เอาผ้าวางคอมพิวเตอร์เย็บให้หมด นี่คือเทคโนโลยีการเย็บผ้าสมัยใหม่ที่คนไทยสู้ประเทศจีนไม่ได้ ประเทศจีนค่าแรงไม่ได้ถูกนะคะแต่เทคโนโลยีเขาสูงมากนั่นแปลว่าเวลาที่เข้ากระเป๋าเนี่ยเขาใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาทีในการเย็บกระเป๋ากางเกงยีนแต่เมืองไทยเย็บด้วยมือเย็บใบหนึ่งกระเป๋าใบหนึ่งเป็นสิบนาทีเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของเราเร็วสู้ประเทศจีนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นช่างเย็บผ้าสมัยนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือกับเทคโนโลยีการเย็บผ้าที่เข้ามาใหม่ ถ้าคุณวุ้นนำเครื่องนี้เข้ามาเนี่ยรับรองว่าคนตกงานเยอะเลยเพราะว่าเครื่องทำได้เร็วเพราะเราเขียนโปรแกรมอยู่แล้วเราวาด pattern เป็นอยู่แล้ว เราแค่ควบคุมการทำงานของโปรแกรม เสร็จแล้วชุดนี้จะเสร็จภายในสองชั่วโมงเพราะใช้คอมพิวเตอร์เย็บทั้งหมด ไม่ได้ใช้คนคนมีหน้าที่เอาผ้าไปวางแค่นั้นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปการทำงานของคนเนี่ยหาเงินเนี่ยยากขึ้นในทุกๆวัน เพราะเทคโนโลยีมันเร็วขึ้นเทคโนโลยีเข้ามาแทนมนุษย์รวมถึง เอ ไอ ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนยังใช้ เอ ไอ และใช้เทคโนโลยีไม่ไม่เป็นเนี่ยยอมรับเลยว่าเสียเปรียบในการหาเงินมากนะคะอันนี้เรื่องปกติ อ่าตัวนี้น่ะผ้าวินเทจอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเราซื้อชุดแต่งงานมาเนี่ยนะคะชุดแต่งงานพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้แพงที่ชุดหรอกค่ะมันแพงค่า maintenance การดูแลรักษาการฟื้นฟู มันยากนะคะแต่ร้านคุณวุ้นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้ารับแก้ไขซักและรับฟื้นฟูเสื้อผ้าให้กลับมาใส่ได้สวยเหมือนเดิมอันนี้คือการทำชุดแต่งงานเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรามีการเซาะลูกไม้ขายด้วยนะลูกไม้ประเทศจีนเซาะไม่ละเอียดเท่าเข้ากับร้านคุณวุ้นนะ ที่ประเทศจีนขายลูกไม้เซาะเนี่ยเซาะเป็นดอกเนี่ยไม่สวยเท่าร้านคุณวุ้นนะคะเห็นไหมคะ เวลาที่เราแกะออกมาเราก็เย็บเย็บสอยกลับเข้าไป แล้วก็สอยมุกเลื่อมข้อเข้าไปนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเลื่อมให้ได้เราก็จะเปลี่ยน เห็นไหมคะคือ ตัวชุดแต่งงานเนี่ยไม่ได้มีลูกไม้ ที่ติดกับชุดโดยไม่ได้พิมพ์ลูกไม้หรือปักลูกไม้เข้าไปที่ชุดปกติแล้วเนี่ยจะต้องทำการเซาะลูกไม้เข้ามาแปะที่ชุดแต่งงานแบบนี้ เวลาที่เราเลาะออกเนี่ยเรายึดเข้าเราก็ใช้ด้ายสีขาวเนี่ยยึดลูกไม้ตรงขอบติดเข้าไปที่ชุดแต่งงานได้เลยนะคะทำแบบนี้ นะคะนี่ชุดแต่งงาน เห็นไหมถ้าเกิดนี่ดอกแบบนี้นี่บอกเลยว่ายี่สิบปี เราบอกไปแล้วนะคะสำหรับการแก้ชุดแต่งงานนะคะร้านคุณวุ้นเนี่ยก็รับแก้ชุดแต่งงานชุดราตรีชุดเสื้อผ้าแบรนด์เนมแล้วก็เสื้อผ้าที่ ต้องการการฟื้นฟูและดูแลเป็นพิเศษนะคะแล้วเราก็พยายามฝึกช่างให้มีฝีมือนะคะแล้วก็ทำงานที่เป็นมาตรฐาน นะร้านเราก็จะมีมาตรฐานในการทำงานด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าจะให้แนะนำช่างเย็บผ้าทั่วไปเนี่ย ที่จะเตือนเลยทุกคนนะคะตอนนี้เนี่ยทางโรงงานที่ประเทศจีนเนี่ย รับผลิตเสื้อผ้าจากแบรนด์จากประเทศไทย ในราคาที่ถูกกว่าคนไทยทำครึ่งหนึ่ง งานเย็บผ้าโหล งานเย็บห้องแถว กำลังจะหมดไปถ้าเรายังไม่มีการ ดูแลหรือกีดกันการค้าจากประเทศจีนที่เข้ามาทำการตลาดที่ประเทศไทย ช่างเย็บผ้าก็ต้องทำใจว่าอีกสิบปีเนี่ยไม่มีงานทำแล้วนะคะเพราะว่าส่งโรงงานที่ประเทศจีนทำหมดก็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 เท่ากับว่าเราสูญเสียเอกราชทางเศรษฐกิจให้กับประเทศจีนแน่นอน ถาวรเลยนะคะถ้าเราไม่ย้ำเตือนว่าคนไทยทุกคนต้องใช้เสื้อผ้าไทยนะคะต้องผลิตจากไทยอย่างเงี้ยถ้าไม่มีก็เรียบร้อยนะถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการกีดกันการค้าจากประเทศจีนนะคะ เราก็จะเสียเอกราชทางเศรษฐกิจให้กับประเทศจีนทั้งหมดรวมถึงงานที่คนไทยควรที่จะทำงานเย็บผ้าเป็นงานพื้นฐานปัจจัยสี่ของคนในทุกยุคทุกสมัยสมัยก่อนเมืองไทยเป็นประเทศที่ส่งออกเสื้อผ้าไปยังตลาดโลกเยอะโรงงานในประเทศไทยเยอะมากในตอนที่เราเริ่มต้นธุรกิจเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนไปแล้วประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้ส่งออกเสื้อผ้าไปยังตลาดโลกได้เหมือน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วแล้วคนที่ส่งออกแทนเรานั่นก็คือประเทศจีน นะคะถ้าเรายังไม่สนับสนุนการใช้เสื้อผ้าไทยหรือสนับสนุนแรงงานไทยเราเชื่อได้ว่าประเทศไทยจะไม่มีทางที่เศรษฐกิจดีขึ้นเพราะว่า เงินของเรารั่วไหลไปยังประเทศจีนเยอะมากเราขาดดุลประเทศจีนนี่ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านนะคะขาดทุนสูงขาดดุลสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการรณรงค์ให้คนไทยใช้เสื้อผ้าไทยหรือผลิตในประเทศไทย เชื่อได้ว่าอีกสิบปีข้างหน้า ช่างเย็บผ้าไทยน่าจะไม่มีงานทำแล้วนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากอยากจะเรียกร้องรัฐบาลเหมือนกันว่า เราต้องปกป้อง นะเศรษฐกิจไทยเราจะต้องปกป้องช่างเย็บผ้าไทยที่เป็นพื้นฐานการทำงาน ในเศรษฐกิจของเรา เราเข้าใจช่างเย็บผ้านะคะอีกหน่อยมันไม่มีงานทำแล้วอีกหน่อยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คนทำงานแล้วเขาใช้คอมพิวเตอร์ทำงานใช้ เอ ไอ ในการทำงานตัดเสื้อผ้า ถ้าช่างเย็บผ้าประเทศไทยยังไม่พัฒนาฝีมืออีกก็ สู้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็ไม่มีงานทำแล้วนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยทำการเย็บปักแล้วก็แก้ไขชุดแต่งงานประเภทวินเทจนะคะแล้วก็ฟื้นฟูให้ชุดแต่งงานใส่ให้สวยที่สุดในวันงานนะคะ อ่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนมี คำถามสามารถสอบถามได้เลยนะคะว่า อ่ะอยากจะทำอะไรยังไงแต่ยังไงเราก็ต้องฝึกคนไทยให้มีฝีมือสูงนะเป็นงานโอกุตูทางรอดของช่างเย็บผ้าไทยมีอยู่อย่างเดียวค่ะเย็บงานโอกุตูให้ได้เพราะงานโอกุตูคืองานฝีมือที่ทำจากมือของคนนั่นคืองานโอกุตูการตัดเย็บชั้นสูงถ้าเราไม่สามารถตัดเย็บเสื้อผ้าชั้นสูงได้เราเชื่อได้ว่าเราจะแพ้ประเทศจีนและเราจะแพ้คอมพิวเตอร์วันนี้ฝากไว้ให้คิดและขอบคุณมากที่ติดตามไลฟ์สดของคุณแล้วเราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการเย็บผ้าและข้อมูลเกี่ยวกับช่างเย็บผ้ามาอัปเดตให้ฟังกันและก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขในการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตรู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะบาย